TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่าทำไมต้องคาลิเบลทสปีดคอนโทรล มาดูกันครับ เครื่องบินลำนี้นะครับก็ เราต่อตัว speed control เข้ากับตัวมอเตอร์ใหม่นะครับ แล้วเราก็ต่อเข้ากับ Receive ของตัวรีโมทตัวใหม่ พอเราต่อกันเสร็จเรียบร้อยเราไม่ calibrate เลย มาดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง จะลองเร่งคันเร่งให้ดูนะครับ แล้วก็ลองดู speed ที่วิ่งจากตรงนี้ ตอนนี้คือ 50% เดี๋ยวจะดันต่อ เห็นไหมครับว่า มันขึ้นมาอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เนี่ย จังหวะตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย มันแทบไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เอาละลอง ถ้าเป็นอย่างนี้เวลาที่เราบินเครื่องบินนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าพอเราเร่งขึ้นไปถึงจังหวะตรงนี้มันเร่งให้ แต่พอจะเร่งต่อมันเร่งไม่ไปละ การคาลิเบรตนะครับ มันจะให้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาละครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะลองคาลิเบรตดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนคาลิเบรตนะครับ เราถอดตัวแบตเตอรี่ออกก่อน ผมจะปิดรีโมทนะครับ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง เปิดมาเสร็จเรียบร้อย ดัน stick ขึ้นสูงสุดเลยนะครับ คันเร่งสูงสุด แล้วเสียบตัวนี้มันจะมีเสียงติ๊ดๆ แล้วเราดึงตัวนั้นลง ฟังนะครับ เอาละครับ คาลิเบรตเสร็จเรียบร้อย มันจะดังตืดๆ แล้วเราก็เลื่อนตัวคันเร่งลงสุด มันก็จะดังตืดๆตืดตืดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ เราก็จะถอดออกก่อน แล้วเราเสียบใหม่นะครับ จะลองเร่งไปที่ 50% ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไป 75% เห็นไหมครับว่ามันเร่งสูงขึ้นแล้วไป 100% มันจะไล่ขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์แตกต่างจากการที่เราไม่ทำการ calibrate มันหมายความว่าตัว stick เนี่ยสามารถใช้ได้ 100% เต็มนะครับ เต็มสมรรถนะที่มันควรจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ calibrate จะเป็นการทำให้ 2 ตัวเนี่ยรู้จักกันว่า 0% ถึง 100% มันควรจะไปเริ่มต้นและจบที่เท่าไหร่ ดังนั้นเวลาที่เราติดตั้งอุปกรณ์ชุดใหม่เข้ามาอย่าลืม calibrate นะครับ เพื่อให้ได้สมรรถนะที่ดีที่สุดของเครื่องบิน TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ